แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด ครับ อ่า แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับ คันนี้สวยกิ๊บเลยนะครับ คุณลูกค้าเพิ่งมาใหม่วันนี้นะครับ อ่า ราคานำเสนอครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นรุ่น สี่แสน อ่า สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ไม่ทิ้งลายนะครับ เสี่ยอ้วน จะพูดอะไรต้องหลงไว้ก่อนนะครับ ไม่ทิ้งลายนะครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน ครับ เป็น สี่แสน อ่า เป็น สี่ อ่า ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คิดนะครับ เป็นตัวล่าสุดนะครับ อ่า ตัวนี้สวยเลยนะครับ ลูกค้ายางเดิมสี่เส้นนะครับ อ่า ไมล์ยังไม่ถึงพันนะครับ คุณลูกค้าสภาพสวยเนียนเลยนะครับ อ่า คันนี้นำเสนออยู่ที่ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า บริการตรวจเช็คฟรีนะครับ โอนทะเบียนฟรีนะครับ อ่า ตรวจเช็คฟรี โอนทะเบียนฟรีนะครับ มีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ไฮดรอลิกให้ สาม เดือนนะครับ ลูกค้า อ่า สนใจคันนี้นะครับ ศูนย์แปดเจ็ด สองสองสี่สี่ ศูนย์สองสาม นะครับ อ่า ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ รถดีรถสวยมีมาก อ่า ที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ สนใจรถแทรกเตอร์สวยๆนะครับ โทรเข้ามานะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด มีเยอะนะครับ สามแสนเก้า สามแสนแปด สามแสนเก้า ถึง สี่แสนต้นๆนะครับ อ่า มีให้เลือกเยอะนะครับ เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ มีรถเกี่ยวด้วยนะครับ กำลังลงรถก็มีนะครับ สนใจรถแทรกเตอร์สวยๆ สนใจรถเกี่ยว ศูนย์แปดเจ็ด สองสองสี่สี่ ศูนย์สองสาม นะครับ รถสวยๆ มีให้เลือกเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด สามแสนแปด สามแสนเก้า สี่แสนต้นๆนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ อ่า อย่างนี้เลยนะครับ ลูกค้า อย่างนี้เลยนะครับ ซูมให้เห็นชัดๆนะครับ อ่า สนใจคันไหนก็เข้ามาเลือกดูนะครับ เยอะมากมายละการตาเลยนะครับ ลูกค้า ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลยครับ